สวัสดีรอบดึกรอบค่ำจ้า จะพามาดูองุ่นไซมัสนะคะ ไซมัสตัวนี้เป็นป้ายสีเขียวนะคะ ตัว3ช่อ น้ำหนักมีตั้งแต่5กิโลถึง5กิโลครึ่งเลยทีเดียว แต่จะไม่ค่อยต่ำกว่า5โล3 5โลครึ่งนะคะ ตัวเนี้ย แต่แม่ค้าจะแจ้งเลยก็คือน้ำหนักโดยประมาณก็คือ5กิโลถึง5กิโลครึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะของ อันนี้มารอบค่ำแล้ว เดี๋ยวมาเปิดดูของกันว่าของเป็นสภาพยังไง นี่เลย เดี๋ยววางไว้ก่อน แกะอีกสักช่อหนึ่งก่อน แกะอีกช่อหนึ่งช่อล่างเนี่ย โอเค เดี๋ยวหลบแม่ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน อันนี้เป็นลูกค่อนข้างใหญ่นะคะ องุ่นไซมัส เทียบกับตัวน้องได้เลย
เนาะ
เทียบกับตัวน้อง
หันไปมองก็
นี่
ถือดีๆ
ดูคนกับองุ่นนะคะ เดี๋ยวร่วงนะลูกดีๆ โอเค อ่ะ ให้พี่นัทถือเลย พอเสียวร่วงเพราะมันหนัก ดูยกช่อนั้นขึ้นมาดิ อันนี้วางก่อนเลย วาง ช่อนี้นะคะ หมุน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  ลูกก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ อันนี้เป็นของตะกร้านี้ ตะกร้าเดียวกันนะคะ ไซส์สองช่อนี้เลย ไม่ต้องยกก็ได้ลูกเสียวร่วง อ่ะ เนี่ย นี่เลยนะคะ ไซส์ประมาณนี้ ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่ไปหาโบ้เลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลย อันนี้เป็นไซส์3ช่อ ป้ายสีเขียวนะคะ ของสวยๆแบบนี้เลยจ้า ใครใช้ทักมานะคะ